อาอันอัน
อะไรได้ยินว่า
สวัสดีค่
อัน
ขันน้ำมนต์
ะ
อันตาย
น้ำมนต์อะไรเนี่ยนะ
อันตายฟื้นใหม่เดะ
ให้กำลังใจบ่พ่อสู
เออ อือฮึ
แม่กายแข็งแรงแล้วนะครับ
เออ แข็งแรงแล้วมื้อนี้
เอา ครับ จะหอมแก้มกันแล้วอ่ะ
เออ
ขันน้ำมนต์เป็นจั่งใด
ฮะ
ขันน้ำมนต์
โอ๊ย ขันน้ำมนต์น่ะ เพิ่นว่า อั่น เพิ่นว่าอีกจักหน่อยต้องรอไปก่อน เพราะว่าผู้เพิ่นส่งมาให้น่ะ
เออ
เพิ่นก็อยากส่งให้อยู่ แต่ว่าแฮ่ง มันก็คือว่าล่ะ เพิ่น เพิ่นออกให้รุ่น รุ่นเลขออกน่ะมื้อหนึ่ง
ครับ
เออ ก็สิเว้าแต่เรื่องบักหุ่งสี่หน่วยคือเก่านั่นล่ะ
มันคืออะไรพอบักฮุงบักฮุงนี่
อั่น ฝันว่า ไปขายมะละกอ
ครับ
ขายน้ำไผ
เออ อ่า ฝันว่า อืม ได้มะละกอมาถุงหนึ่งกระสอบหนึ่งกระสอบปุ๋ยน่ะ
เออ
อืม
โอ๊ย กูจะเอาไปขายที่ไหนวะ ก็ ก็ ก็เลยเอาไปขาย พอเทออกมันมีมะละกออยู่สี่ลูก
สี่หน่วย
สี่ลูก เออ แล้วเขาก็ถามว่า พ่อสิขายหน่วยละเท่าใดบักหุ่ง โอ๊ย พ่อบ่ขายแพงดอกบักหุ่งสี่หน่วย พ่อสิขายหน่วยละสี่ หน่วยละห้าบาท
ครับ
หน่วยละห้า
เออหน่วยละห้าบาทว่าซั้นล่ะ
เออ
สิว่าสี่หน่วยซะบ่
ตีเอา
เออ
ตีเอาเด้อบัดนี้
พ่อพ่อก็เลยว่า เอ้า มันก็จั่งสิมาแต่ตัวเก่าแท้ หว่างต้นปีก็มาแล้วตัวเก่า
ตัวใดล่ะพ่อ
ตัวสี่ห้าห้าสี่นั่นล่ะ
อื
อืม
สิมาตัวเก่า
เออ
ม
ตัวเก้า
เออ ตัวเก่านั่นล่ะ
มักบ่ล่ะแม่
อืม เลขสิมาแต่ตัวยากยากเด้อพี่น้อง
มักบ่แม่
งวด งวดนี้
อืม
หกสี่นี่ก็ ก็มีโอกาสออกได้ เพราะว่าหยัง หกสี่มีโอกาสออกได้
อืม
เพราะว่ามันมีเลขออกยากยากอยู่ หกสี่ สี่เก้า สี่ห้านี่ล่ะที่มันออกยาก แล้วก็สองแปดแปดสองระวังไว้เด้อครับตัวนี้ หนึ่งแปดสองระวังไว้ เพราะว่า
แม่
เลขตัวนี้ก็เลขเป็นที่เลขออกยากพร้อม
งวดที่แล้วก็ปล่อยอยู่เด้ตัวนี้
แม่น แปดสองสองแปดนี่เลขที่ออกยากนี่ ปีนี้เลขออกยากสิออกทั้งปีเลย
เอ
อืม
เออ
อ
งวดแรก อั่น งวดแรกที่ว่าเจ็ดเจ็ดมันออกเจ็ดเจ็ดมันก็ยังออกยาก
อืม
เจ็ดเจ็ดก็ยังว่ามาสี่หก สี่เก้า มาสี่เก้า สี่เก้านี่ก็เป็นเลขที่ออกยาก
อืม
ปีนี้มีแต่ซุม อั่น เลขที่ออกยากยากมาออกเลย แต่ว่าเลขนี่ อั่น เขาเจ้า อั่น เก้าเขาเจ้าสิเอา บ่เอาของเราไปเสี่ยงอีกบ่
ครับ
งวดนี้ แต่ว่าแฮ่งก็ลุ้นว่ามีเก้าเดะ
อืม ครับผม
เออเพราะว่าหว่างหั้นเขาเจ้า อั่น ยกเก้าออกเหลือหก
อ๋อ
เอาหกมาใส่
บัดนี้แม่กายบ่ฝันอีกบ่ค่ะ
เออ แต่ก็บ่
บ่รู้ว่าจั่งใด
อั่น นั่นดอก
อา
หว่างหั้น
ฝันบ่จ้ะ
บ่ได้ฝันนำรถ
หว่างหั้นพ่อโสก็ อั่น มีโช โชคก็ อั่น ยายกายแม่ยายกายล่ะ เลาจับ อั่น
อืม
ลอตเตอรี่เก่าให้ อั่น ตัวเก่าน่ะ ตัวที่สามหกหกสามน่ะเลาจับให้
ผู้ใดจับให้
แม่กายจับให้พ่อโสได้
โอ้
จับสามใบ มันก็เลยมันมันก็
งวดนี้แม่กายจับให้อีกไป
งวด
ลอตเตอรี่
งวดนี้บ่ทันได้นั่นอยู่ลอตเตอรี่บ่ทันได้มาอยู่
บ่ทันได้จับ บ่ทันเห็นลอตเตอรี่อะสิจับไปเลาอยู่แต่ว่าบ่ทันได้จับ
เออ เออแต่ แต่ว่าคิด คิดในใจอยู่นี่พ่อโสมักเลข อั่น ติดศูนย์ติดเก้าเด้อ
อื
ครับ
ม
เอาทีนี้
เออติดศูนย์ติดเก้า
FC ก็รอกันเยอะสำหรับเลขขันน้ำมนต์เนาะ
แม่น
เขา
มื้อใดแม่
แต่
เขายังไม่หลุดเลยใช่ไหมครับแม่
กาย
เขาบ่หลุด
ขันขันน้ำมนต์ยังทันได้หลุดอยู่เดะว่างหั้นก็เข้าเดะ
เขาบ่หลุดดอก
ขัน
เออ
บ่หลุดจักเที่ย
น้ำมนต์ ขันน้ำมนต์บั่งหั้นเข้า ไอ้ เพิ่นให้มา เพิ่นให้มาแปด เพิ่นให้มาแปดเจ็ดสองแม่นบ่
แม่นครับ
อืม
บัดนี้พ่อโสมัก บัดพ่อโสผัดมักสองเจ็ดแปด โอ้ สอง สองแปดเจ็ด
อ
เพราะว่ามันืเป็น
ม
มันเป็นเลขท้าย มันตรงกันกับเลขท้ายรถพ่อโส พ่อโสก็เลย อั่น หาไว้
แสดงว่าขันน้ำมนต์นี่ยังไม่หลุดเลยเนาะ
เออ ยัง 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 ยังไม่หลุดเลยขันน้ำมนต์
ทันได้หลุดจักเที่ย
ไม่เคยหลุดสักเทียบบอกแม่
บ่
แม่น แต่มันสิสับกันมาเรื่อยเรื่อย สับหน้า สับหลังสับหลัง
มันอยู่ที่ว่าเราจะจับถูกไหมใช่ไหม
แม่น แต่ว่าว่างหั้น
แต่เราสิจับได้บ่
ว่างหั้นพ่อโสก็ว่าพ่อโสจับถูกอยู่
อืม
มันมา
มันมัน
มัน มันมาแปดเจ็ดสอง พ่อโสจับใส่สองแปดเจ็ด
ครับ
เออ
ไม่ได้ตัดสองเนาะ
เออ พ่อโสก็ตัดเล่นอยู่ อั่น ตัวท้าย
อืม
อื
แม่โทรเอาขัน
แปดเจ็ดเจ็ดแปด
ม
น้ำมนต์บ่แม่
เอาลองโทรดูแม่
บ่ได้
บ่ได้นั่นดอก
ว่าเห็นลูกมันด่วนขึ้นมันโทรมาหาเจ้าบ่
อ๋อ
เออ โอ้นี่ใบสัญญา
เออ
ใบสัญญา
แม่กายก็ฝันตัวเก่าบ่จ้าแม่
สัญญานั่นล่ะเออแม่นตัวได้ตัวเก่านั่นล่ะ
ใบสัญญา
แต่ว่าก็ฝันดีอยู่เด้อ
ใบ ใบ
ฝัน
ฝัน
สัญญา
ยังไงแม่
อ้าวฝันจั่งใด
ฝันดียังไง
ฝันดีดีเมื่อคืน
ฝันดีเนี่ย ฝันแบบไหนฝันแบบไหนแม่
อา
มันว่าก็พ่อใหญ่เอาเงินมาให้พ่อใหญ่แสงเอาเงินมาให้คือเก่าหั้นล่ะ
หือ โอ้พ่อแสงเอาเงินมาให้
เลาเอาเงินมาให้เลาดีใจแล้วเลาก็สิได้บุญเลาแล้วมื้ออื่นมื้อรืนก็ได้
อืม
ฮะ
เมียไปอันนั้นให้เลาแล้ว
เพิ่นเอาให้จักบาท
เอออั่น
เลาหอบมาคือเก่าเลา
อั่นพ่ออันนั้นเบิ่งใบสัญญาพ่อเห็นแล้วเด้อ
เพิ่นให้จักบาทเกาะแม่
เออ
เพิ่นให้มาให้มาก็มาหอบเอาหอบเอาคือเก่าแล้วหอบใส่ขี้
ไหน
อืม
ตะเอิกไว้
แม่น
หอบยังไงแม่
หอบไว้
หอบเลยบ่
มีแต่ใบสีใบใบสีม่วงงามงาม
เออ
โอ
พ่อเห็นแล้วล่ะ
เอามา
้
เห็นแล้ว เห็นแล้ว
มีแต่ใบสีม่วง
อืม
เออ เออเดี๋ยวพ่อสิเบิ่งให้
งามงาม
แม่ว่าสิถูกอีกบ่
แม่ว่ามันสิเข้าอีกอยู่เลขจักมันสิเข้าหนึ่งศูนย์เก้าหรือมันสิเข้าสองเก้านี่ล่ะ
วันที่สิบวันที่สิบสามวันที่สิบสาม
หนึ่งศูนย์เก้ากับสองเก้าบ่แม่
ย้านมันเข้าหนึ่งศูนย์เก้านั่นล่ะหลายแล้วน่ะ
อืม
อา
ขันน้ำมนต์นี่รอวันไหนแม่
คันถ้ามันก็รอวันที่สิบห้าคือเก่านั่นล่ะ
แต่ อั่น
ว่าสิถามมันเบิ่งมันได้ถามมัน
สิมาทันบ่ล่ะ
แต่เลข
อยู่
อั่น แต่เลขล็อก อั่น แต่เลขล็อก อั่น อั่น ที่เพิ่นส่งมาให้น่ะ เลข อั่น เลขตาราง
ครับ
อัน อันที่ ไอ้ ที่เพิ่น เพิ่น อันไอ้ จับบ่คือ บ่คือพ่อโสจับเดะ พ่อโสจับอีกตัวหนึ่ง
อืม
เพิ่นจับอีกตัวหนึ่ง
อ๋อครับ
เออ เพิ่น
ผู้ใดจับให้เจ้าพ่อบอก
ไอ้ เออแต่แต่ผู้เพิ่นส่งมาให้น่ะเพิ่นเพิ่นจับเนี่ยมีสี่ห้าหนึ่ง
เจ้าของมันจับ
ครับ
มีสี่ห้าหนึ่งแล้วตัวที่สองแม่นเจ็ดสี่หนึ่ง
นี่ได้จับให้
ของมันจับ
อืม
เออเจ็ดสี่หนึ่งมันที่ตรงกันคืออั่นพอจับนี่คือตัวสุดท้ายคือแปดห้าสอง
ครับ ครับผม
สองห้าแปดตัวเดียวนั่นแหละ
ขันน้ำมนต์อ้ออิหยังเกาะอันเลขหยังเกาะ
แม่นครับ เลขเลขล็อกเลขตารางน่ะ
เลขตาราง
เลขตารางที่เพิ่นส่งมาให้
ครับ
ที่ว่าเพิ่นส่งมาให้นำไอ้นี่นำไอ้ที่ว่านำลอตเตอรี่น่ะ
เจ้าของเลขเขาก็ถ่ายอยู่ร้อยเอ็ดพุ่นเดะ
นั่นล่ะ
เจ้าของเลข
เออเพิ่นมาแล้วเพิ่นอยู่ร้อยเอ็ด
แม่นเจ้าของเลขล็อกมันไปถ่ายอยู่ร้อยเอ็ด
แต่ว่าแต่ว่าเมื่อคืนนี้พ่อแสงมาเนี่ย
เอออยู่ร้อยเอ็ด
เอาเงินมาให้แม่เหรอครับ?
เอาเงินมาให้
หอบใหญ่บ่แม่
เอามันมีแต่ใบใบใบพัน
โอ
จัก้สิว่าเอามาน้อยจักเอามาหลายเอามาหอบมามาจั่งซี้
เออ
เต็มหอบ
นอนหูเมียขึ้นเอ้าแต่ว่าพ่อใหญ่เอาเอาแนวมาให้หูเมียขึ้นมันบักน้อยน้อยมาแต่ใต้อึ่ง
ครับ
เสียงแต่อึ่งร้องแตกโคกๆมา
อืม เมื่อคืนนี่ฝนตก
แม่น
โอ้ เพิ่น
ตื่นซ้ำ
เพิ่น เพิ่นเอามาให้เป็นกองเลยบ่แม่?
เออมันเอามาให้เป็นกองมันเลยมือรวบกองไว้คือคืองวดว่างหั้นล่ะ
โอ้
เอามากองไว้รวบเอามาไว้
ครับ
อืม
กองเอารวบเอามีแต่ใบพันใบใบพันใบงามงามเงินเลาเอามาให้
อื ม
มันสิออกสองเก้ามันสิออก
อืม
อั่นหนึ่งสองเก้าหนึ่งสองศูนย์
ครับ
หนึ่ง อั่น
หนึ่งหยังก็ 109
นี่เออหนึ่งศูนย์เก้านั่นบ่หั้นน่ะ
กับ29
แม่นมันสิออกตัวนี้บ่ซั้นดอก
เพิ่งฝันเมื่อคืนนี้เปล่าแม่?
แม่นอันเมื่อคืนนี้ล่ะเออกันหูเมียขึ้นยินแต่เสียงอึ่งร้องแตกโคกโคก
ครับ ส่วนขันน้ำมนต์นี่รอไปก่อนเนาะแม่เนาะ
เสียงน้ำมนต์ก็รอก็คือว่านั่นล่ะ
ครับ
รอขันน้ำมนต์เจ้าของขันน้ำมนต์เขาก็สิมาพ้อกันมื้อวันที่สิบสอง
ครับ
เขาสิออกรถวันที่สิบสองสิมาฮอดบ้านวันที่สิบสาม
อืม
ที่ขันน้ำมนต์น่ะ
ครับ
อืม
น้ามันสิไปรับมาจากนครสวรรค์
ถือกันที่
เขาถูกซุงวด จนได้ออกรถ ป๊าด ได้คักเนาะ จนเขาได้ซื้อรถเลยบ่แม่
แม่น อั่นว่าบ่ทันได้นั่นดอกว่าซั้นรถไอ้น้ามันไปรับพ่อใหญ่มันสิไปรับเอา
อืม
น้องชายสิไปรับเอาหลานมา
ครับ
รับนครสวรรค์
อืม
ไปรับเอาน้องไปรับเอาอีนั่นมา
ส่วนขันน้ำมนต์นี่อยู่ที่ว่าเราจะจับแม่นหรือไม่แม่นเนาะแม่เนาะเขาเขาไม่จับมาให้เราเหรอครับแม่?
แม่นแต่ว่าของเขา บ่เขาบ่จับดอก นอกจากแต่เรามาจับเอา
อืม
สิเรียงแค่ตัวเลขมาให้ซื่อ
เขาบ่จับ แค่เขาเฟียงเอาแต่แค่เฟียงตัวเลขมาให้เราเราก็มาจับเอาเองเท่านั้น
ต้องเที่ยวก็ตรงกันกับ
ครับแต่ก็ยังไม่หลุดเลยเนาะแม่เนาะ
บ่บ่หลุดจักเที่ย
อืม
แต่ขันน้ำมนต์แล้วกับเลขล็อกนำพ่อก็บ่หลุดจักเที่ย
เออ
ว่าหั้นก็เข้าสามหกเลยขันน้ำมนต์มันมาแต่ทางใดบุ
ครับ อืม
หลานบ่
ยังไม่หลุดสักทีเนาะแม่เนาะ
บ่ทันหลุดจักเที่ย
ครับ
แต่ว่าแม่สิหยิบลอตเตอรี่ให้พ่ออยู่
แม่นสิหยิบให้เลาอยู่แต่บ่ทันเห็นลอตเตอรี่
อืม
สิหยิบตัวใดก็แม่คิดว่า
สิเลาสิหยิบรางวัลที่หนึ่งนี่ล่ะ
ตัวไหนตัวไหนเออสักสองสักสองตัวที่แม่
เดี๋ยวรางวัลที่หนึ่งที่หนึ่งไว้ว่าสิหยิบนี่ล่ะหนึ่งศูนย์เก้านี่ล่ะ
หนึ่งศูนย์เก้า
ค่ะ
แล้วก็ศูนย์สองเก้าตัวเดิมเนาะแม่เนาะ
แต่ว่าหั้นบ่ทันได้เห็นลอตเตอรี่มา
ครับ
อย่าไปลอยหยิบเด้อหยิบให้เบิ่งนำแหน่
อืม
เบิ่งนำอยู่ดอกเลามาก็มื้อนี้ก็บ่ทันเห็นลอตเตอรี่เดะซุเที่ยเลขออกวันที่สิบหกมา
ครับ
มาวันที่สิบสี่สิบห้าโอ้ฮ้อน
ไป
ทันอยู่มาฮอดบ้านเรา
ก็คือว่าขันน้ำมนต์จะมาวันที่สิบห้านะคุณแม่เนาะ
แม่นแม่น
หรือว่าใครอยู่แถวร้อยเอ็ดโทรไปหาคุณแม่ได้นะแม่เนาะ
มา อ่า
ไปขอกันที่งานเลยนะแม่เนาะ
เดี๋ยวนี้โท FC อยู่ทางร้อยเอ็ดเขาก็รอ
โอ้
โอ้
รอมาเพียบเลยเดะ
เรามาเพียบเลย
โอ้
น้องสาวว่ารอเพียบเลย
อ
เรามางานแล้วนะ
ื ม
รอมาเขาสิมา
รอมาเจอแม่กาย
นี่มั่ง
อืม
ครับ
ผู้ลางคนว่ามันเป็นหน้าผู้จั่งใด
คนดังตัวนี้แม่กายบ่ธรรมดาตัวนี้
เนี่ย
ยก
เออ
มื้อเช้านี้กัน
ให้ลูกแหน่แม่
เอาแม่ยกให้ลูกหน่อยแม่
มื้อเช้าบ่เฒ่าโซเก็บกันบ่เฒ่า
มันสิหักบ่
อั่น เก็บขยะบ่รถขยะหนองโอ้บ่แม่นรถพวกสูบน้ำสูบห้องน้ำบ่
เป็นจั่งใด
โอ้เห็นตัวจริงแล้วบาดนี้พะนะ
เออ
แต่กี้บ่เห็นตัวจริงบัดนี้เห็นตัวจริงเลาแล้วบาดนี้ได้มาดูของน้ำให้เลานี่ว่าซั้น
ครับ
เลยเปิดหน้าออกเอ้านี่ล่ะตัวจริงเลาว่าซั้นว่าเว้ากันพากันเว้ากัน
เออ
อืม
อืม เขามาถามเอาเลขอยู่บ่มื้อเช้า
ตัวจริงมันก็ผู้นี้ล่ะว่าซั้นไปบ้านยางว่าหั้นเขาเจ้าก็ถามได้ตัวใดล่ะเลขว่าซั้น
อืม
โอ้
แม่หันมาทางนี้หน่อยนะ
ซาข้อยบ่ได้ดอกซาผีบ้าบ่ได้ดอกก็เลยว่า บอกไปตามซาประสิทธิ์ประสาผีบ้าล่ะซั้นดอก
ครับ เป็นแนวทางเด้อ FC
ข้าวมีหลุด
เดี๋ยววันที่สิบห้านะแม่เนาะขันน้ำมนต์นะครับวันนี้แจ้งข่าวไปก่อนนะครับ
เออวันที่สิบห้าได้แน่นอน รอพิมพ์ได้พิมพ์รอไว้อีกบ่โดนอีกสองมื้อสามมื้อ
อีกสองมื้อนะครับ ขันน้ำมนต์แม่กายนะครับ วันนี้แจ้งข่าวขันน้ำมนต์ไปก่อนนะครับ